ที่สุดของความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู โดย รีโว่เมด กรุ๊ป และมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและการชะลอวัย Represent by คุณสงกรานต์ เตชะณรงค์ บริษัท รีโว่เมด กรุ๊ป จำกัด ผู้นำอุตสาหกรรมด้านการผลิตอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม ภายใต้แนวคิด Shaping Innovation, Shape of the Future บนความมุ่งหวังส่งมอบธุรกิจอนาคตให้กับคุณ ผู้ซึ่งเป็นผู้ผลิตที่อยู่เบื้องหลังสินค้า เพื่อสุขภาพและความงาม หลายแบรนด์ดัง ทั้งในและต่างประเทศ นำโดย ดร.วาสนา อินทแสง ประธานกรรมการบริหาร บริษัท รีโว่เมด กรุ๊ป จำกัด และคุณสิริพงษ์ ศรีไสไพร กรรมการผู้จัดการบริษัท รีโว่เมด กรุ๊ป จำกัด ได้แถลงข่าวลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านงานวิจัย กับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสราวุธเทพานนท์ คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดรพัชรานีภวัตกุล หัวหน้าภาควิชาโภชนวิทยา เป็นผู้ร่วมลงนาม ณ ห้องประชุมสุรินทร์โอสถานุเคราะห์ ชั้นสอง อาคารสาธารณสุขวิสิต อาคารหนึ่ง คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
ครับก็วันนี้เป็นวันที่ทางคณะสาธารณสุขศาสตร์ของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้มีความร่วมมือกับทาง รีโว่เมด กรุ๊ป Thailand ครับ sorry Revo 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 Med รีโว่เมด กรุ๊ป จำกัดนะครับ ต้องก็ มันเป็นความร่วมมือที่เราต้องการที่จะนำในเรื่องขององค์ความรู้ทางวิชาการนะครับไปสู่การประยุกต์ใช้ไปไปสู่เรื่องของเชิงพาณิชย์ให้มากขึ้นนะครับทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของใครครับเพื่อประโยชน์ของสาธารณชนนะครับเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นหลักนะครับเรามองว่าองค์ความรู้เนี่ยปัจจุบันประเทศไทยมีองค์ความรู้ที่พัฒนามาเยอะแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเราขาดการในเรื่องของการเผยแพร่นะครับในเรื่องของการนำสู่ผู้บริโภคโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ partner ของเรานะครับทาง รีโว่เมด กรุ๊ป จำกัดนะครับก็จะมาช่วยตรงนี้นะครับทางคณะสาธารณสุขศาสตร์ของมหิดลต้องขอบพระคุณทาง รีโว่เมด กรุ๊ป จำกัดนะครับที่วันนี้เราจะมาร่วมกันนะครับนำข้อมูลทางวิชาการนะครับไปสู่ผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะครับก็นำมาซึ่งในเรื่องของข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ครับ
อ่ารีโวรีโวเวทล่ะครับรู้สึกแบบว่ายังไงถึงได้แบบตัดสินใจร่วมกับทางทางนี้
ต้องเรียนว่าทางคณะสาธารณสุขมหิดลเนี่ยเป็นคณะแรกของประเทศไทยและมีมนต์ขลังแล้วก็เรียกว่าได้มีไม่ว่าจะเป็นบุคลากรรวมไปถึงงานวิจัยออกมาเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังส่งไปถึงผู้บริโภคเมย์มองว่ายังเป็นจำนวนที่น้อยพอสมควร การร่วมมือครั้งนี้สำหรับเมย์เมย์รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ เรียกว่าอะไร passion เราในการอยากจะยกระดับอุตสาหกรรม สุขภาพและความงามด้วยมิติใหม่แห่งนวัตกรรม โดยการนำเทคโนโลยีและงานวิจัยเนี่ยเพื่อมาทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ และส่งมอบให้กับผู้วิจัยเอาส่งมอบให้กับผู้บริโภคเนี่ยมันได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวและก้าวนี้ก็เป็นก้าวสำคัญยังไงก้าวสำคัญยังไง เพราะว่าสิ่งที่มหิดลมีโอ้โหเรียกได้ว่าตัวเมย์เองเนี่ยไม่ว่าจะเจอในประเทศไทยเจอมาหลายมหาลัยเราก็เจอต่างประเทศมาเยอะ แต่สิ่งที่นำร่องสิ่งที่มีเรียกว่าว้าวมาก และที่สำคัญค่ะ มันสามารถช่วยชุมชน เรียกว่าแหล่งกำเนิดของผลิตภัณฑ์ไทยเนี่ยจะสามารถช่วยชุมชนได้ด้วย อย่างตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยเป็นกาแฟที่น่านแบบนี้ค่ะ แล้วมีงานวิจัยออกมาแล้วในเฟสแรกในเรื่องของการเอ่อเรียกว่า antioxidant หรือการลดอนุมูลอิสระ เรียกว่าเหมือนเป็นกาแฟชะลอวัยนั่นเองค่ะ ที่จะเป็นตัวนำร่องทุกๆคนจะเตรียมตัวเลยนะคะ ว่าจะได้อะไรแบบดีๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ มันถูก prove ด้วย Mahidol Health เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือตัวนำร่อง แล้วก็ยังมีอีกหลายๆงานวิจัยที่เตรียมรอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ r e v o m e d เนี่ยดีใจจริงๆค่ะ ในฐานะผู้ผลิตเนี่ยก็จะได้ส่งมอบสิ่งที่ดีและมีคุณค่าตาประทับด้วยงานวิจัยส่งมอบให้กับผู้บริโภคค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงกาแฟของพี่สงนะครับ
ใช่เลยวันนี้ก็คือพี่สงกรานต์มาด้วย
กาแฟของพี่สงกรานต์มาเปิดตัวด้วย
เพราะว่าเตรียมเรียกว่า
จ้ะ
เตรียมเตรียมตัวที่จะเป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้อะไรล่ะนำนำเสนอนำส่ง
เออ
เรียกว่าเป็นผู้ที่จะถือตัวนี้ในการนำเสนอให้กับสู่ผู้บริโภคอ่ะที่พี่คุณจันพูด
พี่สงกรานต์พูดถึงกาแฟดูสักหน่อยไหมครับ
ก็สำหรับกาแฟตัวนี้นะครับเป็นกาแฟที่ที่ผมแบบมี passion ที่อยากจะร่วมมือกับทางอาจารย์และทางพี่เมย์มากเพราะว่าทราบกันดีผมก็มีคาเฟ่เล็กๆอยู่แล้วที่เขาใหญ่ก็คือเป็นคนชอบทานกาแฟมากแล้วก็คือไปลองมาหลายที่แล้วแล้ววันนี้ได้มีโอกาสทำกาแฟตัวหนึ่งที่มันมันมันมีเรื่องที่สำคัญคือเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพเสริมเข้าไปด้วยตรงเนี้ยและเรื่องสุขภาพเนี้ยมันมันผ่านการวิจัยมาจากทางสถาบันนะครับว่ามันดีจริงๆมันมีสาร antioxidant ที่ค่อนข้างเยอะคือสารต่อต้านอนุมูลอิสระมันเหมือนกับเรากินกาแฟแก้วหนึ่งแต่เราได้ประโยชน์จากมะเขือเทศถึงสิบห้าลูกเลยตรงนี้แล้วก็
เก่งจำได้
ตรงนี้สำคัญเพราะว่ากาแฟเนี่ยผมมันมันเป็นอะไรที่มัน มันมันเข้าใจง่ายมันติดตัวอยู่แล้วมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับกิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้วและการที่เราได้ทำอย่างหนึ่ง มาโดยอย่างหนึ่งเป็นประจำอยู่แล้วแต่ได้สุขภาพเสริมเข้าไปด้วยตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก
อืมครับคุณเมย์การที่จะภารกิจที่จะเกิดขึ้นมันน่าตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ภารกิจแรกเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยเนี้ยเราเราเริ่มกันมาหลายงานวิจัย แต่ตัวนี้มันตัวนำร่อง แต่ว่าภารกิจแรกเลยนะคะ ก็คือภารกิจบุกไปที่น่านนี่แหละค่ะไปบุกไปที่แหล่งต้นกำเนิดอาจารย์ทำมานานหรือยังคะงานงานวิจัยตัวนี้
อ่าจริงๆทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะโชว์ในหลายๆมิติคือในมิติของอ่าสาธารณชนเนี่ยเราไม่ได้ต้องการชูมิติแค่สิ่งแวดล้อมอย่างเดียวแต่เราต้องการชูมิติของด้านทางด้านสุขภาพเป็นหลักด้วยเพราะฉะนั้นตัวกาแฟเนี่ยจะมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
value added ทางในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของคาร์บอนที่เรากำลังดังๆกันอ่ยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว
ใช ใช่
nutrition ตัวโภชนาการนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นมิติหนึ่งของกาแฟประเทศไทยนะครับที่ไม่ใช่เพียงแค่คุณภาพที่ดี แต่มี value added เรื่องอื่นๆ
อ่าจริงๆฝากผู้บริโภคว่าเตรียมพบกับเรียกว่ามิติใหม่ของกาแฟที่จะสบายใจในเรื่องของเรื่องของกาแฟที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพ และเป็นกาแฟที่คุณทานแล้วจะรู้สึกสบายใจมากๆในเรื่องว่าอ่ะเป็นกาแฟเรื่องของ aging และยังมีผลงานวิจัยอื่นๆตามมาอีกหลายเฟส เฟสหนึ่งอะออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วจะต่อยอดมาอีกสองเฟสนะคะ ซึ่งอาจารย์เอกราชเนี่ยน่าจะให้ข้อมูลได้ดีเพิ่มขึ้นสำหรับตัวนี้นิดนึงดีไหมคะ
ครับผมคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านโภชนาการนะครับเพื่อสุขภาพและการชะลอวัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเห็นนะครับการร่วมมือกันของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งเป็นคณะที่มีมนต์ขลังมากในเรื่องของสุขภาพเนาะเรื่องของ Public Health นะคำนี้อาจารย์บอกเลยว่าสาธารณสุขเนี่ยมันคือสุขของสาธารณะครับคือการสร้างสุขให้กับสาธารณะแล้วเนี่ยสาธารณะจะมีความสุขเกิดขึ้นได้แน่นอนนะมันไม่ใช่แค่งานวิจัยที่ทำแล้วอยู่บนหิ้งอย่างเดียวเราต้องมาส่งต่อนะครับในเชิงพาณิชย์เนาะซึ่งก็จะมีทีมวิจัยนะครับทางภาควิชาโภชนะวิทยานะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับบวกกันผนึกกำลังกันเนาะซึ่งงานนี้อาจารย์เห็นเลยว่ามันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแล้วแต่หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยมันจะทวีคูณเข้าไปนะเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับจากการถ่ายทอดงานวิจัยซึ่งเริ่มต้นเนี่ยของโครงการศึกษาวิจัยเนาะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับแต่เริ่มต้นที่กาแฟครับเพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆท่านดื่มนะครับโดยเฉพาะกาแฟดริปกาแฟดำนะครับอ่าก็จะมีการศึกษาวิจัยเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระอย่างที่คุณสงกรานต์แจ้งไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยทางทีมวิจัยเองเนี่ยเขาก็มีการศึกษาวิจัยลงลึกในเรื่องของการต้านการอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นรากเหง้าที่สำคัญของโรค เอ็น ซี ดี ที่คนไทย
เป็นกันเยอะมาก
เป็นกันเยอะมากเผชิญอยู่และ ยังมีการศึกษาวิจัยในระดับเซลล์นะครับที่ดูตัวชี้วัดเรื่องของความชรานะครับ anti aging effect นะครับนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นกาแฟที่เราเรียกว่า
อืม
wellness coffee
อ่า
นะแล้วก็ anti aging ด้วยนะครับนอกจากนี้เรายังจะมีการต่อยอดนะครับเป็นกาแฟ ทรี in วัน ที่มันแบบเฮ้ย healthy ยิ่งขึ้นนะครับเอาใจคอกาแฟทั้งหลายแหล่รวมไปถึงโกโก้นะครับที่
ค่ะ ในอนาคต
ทางทีมวิจัยเนี่ยมีการศึกษาวิจัยเรื่องของโกโก้นิปนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักไม่ว่าจะคนกิน คีโตนะทำ ไอ เอฟ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะส่งต่อในเชิงพาณิชย์แล้วอาจารย์มองว่าความร่วมมือครั้งนี้ครับ เราสามารถที่จะสร้างความรอบรู้สุขภาพหรือ Health Literacy นะครับให้กับประชาชนผู้บริโภคคนไทยได้นะครับผมก็ยินดีกับความร่วมมือในครั้งนี้ครับผม
ก็ก็รู้สึกดีใจมากนะคะว่างานวิจัยของเราไม่แค่ขึ้นหิ้งเนาะจะเข้าสู่ห้างแล้วนะคะจะไปถึงมือผู้บริโภคจริงๆนะคะเพราะว่างานวิจัยที่ภาควิชาทำเรื่องของอาหารและโภชนาการเยอะมากนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งเราทำแล้วเราอยากก็อยากให้ประชาชนได้รับประโยชน์อันนี้นะคะแล้วก็งานวิจัยที่เริ่มแรกก็คือเรื่องกาแฟเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราได้วิเคราะห์สารต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยมันมีมากกว่า มะเขือเทศ สิบห้า ผลนะคะในในการดื่มหนึ่ง หนึ่งแก้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำวิจัยในระดับเซลล์ค่ะว่ามันมีผลต่อเซลล์ของมนุษย์จริงหรือเปล่า แล้วก็มีผลในเรื่องของการต้านแก่ค่ะ
อืม
การ anti aging ว่าว่ามันมีผลจริงหรือเปล่าค่ะ ก็น่าจะได้ผลเร็วๆนี้ค่ะ
ซื้อแล้วนะคะ
เราจะได้
ซื้อแล้วนะคะ
เราจะได้เจอได้ชิมได้ลองว่าอะไรคุณเมย์การันตียืนยัน
ได้ coming coming soon
เรารู้สึกวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่นำร่องที่ทาง
ค่ะ
รีโวเมด เอามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผลิตนำผลิตภัณฑ์นำร่องมาให้ชิมสำสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนค่ะ
อ่ามาให้ชิมกันด้วย
จริงๆตื่นเต้น เพราะว่าชอบอยู่แล้วอะไรที่เป็นแบบงานวิจัยอะไรที่มันว้าวๆอะไรที่มันสุดๆ อย่างเงี้ยคณะแบบเป็นที่เป็นผู้นำแล้วก็เราชอบเป็นเขาเรียกว่าเราเป็นแกนนำอะในเรื่องของการอยากจะยกระดับอุตสาหกรรมอะเมย์ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละมันจะรู้สึกเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็คุยกับสงกรานต์ไว้ว่าแบบน่าจะบุกไปที่ตลาดจีนอ่าเราก็เตรียมนำร่องซึ่งจะมีหน่วยรัฐบาลเนี่ยไปนำเสนออ่านำเสนอต่อหน่วยรัฐบาลแล้วว่าก็จะมีการนำเสนอในภาคของกลุ่มที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ
อืม
influ ของจีนอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะผลักดันตัวเนี้ยให้ให้ไปสู่ระดับ global ค่ะ